มาค่ะ ดวงความรักชาวธาตุไฟนะคะ ราศีธาตุสุดท้ายเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะนับแบบไทยเนาะตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 เมษายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่พลังงานนะ ความเป็นตัวตนสิ่งที่คุณเจอนะคะ ชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ ไพ่ที่ได้ก็คือราชาถือเหรียญ High Priestess นะคะ แล้วก็ Temperance นะ อ่ะ ดูกัน เดี๋ยวอ่านพลังงานก่อนนะคะ คือด้วยความที่ว่ามีไพ่ The High Priestess ขึ้นมาความโดดเด่นของชาวธาตุไฟคือความเงียบสงบนะคะ มีเสน่ห์แบบลึกลับ ร้อนแรง แอบเซ็กซี่นะคะ นิ่งๆ นะ แต่ว่าดึงดูด แล้วก็ไพ่ Temperance ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไพ่ของการประคับประคองด้วย ก็อาจจะหมายถึงว่าชาวธาตุไฟมีเกณฑ์นะคะ ที่ อาจจะอยู่ในจังหวะของการประคับประคองความสัมพันธ์นะอย่างลับๆก็ได้นะก็คืออาจจะไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ให้คนอื่นรู้เท่าไหร่ คือรู้กันแค่สองคนนิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยรักกันอยู่สองคน แต่ก็ คือมันเป็นช่วงเปราะบางในความสัมพันธ์ด้วยส่วนหนึ่งทำให้ไม่อยากที่จะโพสต์ไม่อยากที่จะแชร์เรื่องราวของความสัมพันธ์ออกไปในช่วงนี้รู้สึกว่า เราอยู่เงียบๆดีกว่านะคะ เสร็จแล้วทีนี้ อีกความหมายหนึ่งก็อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองกำลังเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ เชื่อมโยงกับตัวตนกำลังปรับสมดุลนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเราต้องการอะไร จริงๆ ลึกๆ แล้วเราต้องการความรักแบบไหนเราเป็นคนยังไงก็ได้ การที่คุณอาจจะนิ่งเงียบสงบ มากๆ เก็บตัวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกับคนอื่น มันเป็นกระบวนการที่แบบชาวธาตุไฟเหมือนกำลังกระเทาะกำลังวิเคราะห์ตัวเองก็ได้ส่วนหนึ่งนะคะ หรือถ้าคุณมีความสัมพันธ์อยู่แล้วก็เนี่ยแหละเป็นการแบบพยายามประคับประคองให้มันแบบว่าสมอ่ะมาต่อกันนะคะที่พลังงานนะคะ หรือในฝั่งของคู่ของคุณเนาะชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้างนะคะ King of Swords The Sun ไพ่ของเขาค่อนข้างสดใส ซึ่งแตกต่างจากคุณมากนะคะ แล้วก็เป็น Queen of Baton นะคะ ก็หมายถึง ไม้เท้านะ มาดูกันนะ ในฝั่งของเขาเนี่ย แตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิง เพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยเขาสดใส เขาชัดเจน เขาเปิดเผยนะคะ นั่นหมายความว่าคนคนที่คุยเก่ง เขาแบบ เขา extrovert นะ แล้วก็มีตัวเลือก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ใบแรกของเขาเป็น King of Swords หมายถึง เขาจริงจัง เขาไม่ได้คุยเขาไม่ได้คบเล่นๆไม่ได้เลือกเล่นๆไง คือเขาชัดเจนว่าเขาต้องการอะไร ถ้าเขาต้องการแฟนเขาก็พุ่งออกไปแล้วเขาต้องการแฟนเขาตามหาแฟน แล้วเขาเปิดอะค่ะสถานะของเขาคือเปิดมากๆว่าฉันต้องการอะไรอะไรเงี้ยสิ่งที่ฉันตามหาอยู่ ถ้าเธอโอเค หมายถึงเขาอาจจะพูดโพธนาไปกับคนอื่นก็ได้หมายถึงว่าบอกไปในที่สาธารณะว่า ถ้าใครมีคุณสมบัติแบบนี้1 3 4 5เขาพร้อมคุยอะไรเงี้ยซึ่งแตกต่างจากคุณมากๆคุณค่อนข้างที่จะปิดตัวคุณเชื่อมต่ออยู่กับตัวเองหรือกับแค่คนคนเดียวแต่ในฝั่งของเขาคือมาเลยจ้า <laughs> นะ ได้หมดนะคะหรือไม่นะหรือไม่ถ้าคุณดิวกันอยู่ก็หมายความว่าเขาไม่มีอะไรปิดบังคุณนะคะและเขาก็มองความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกัน เขาไม่ใช่แค่คุยเขาไม่ใช่แค่แบบคบไปวันๆแต่เขาเล็งเห็นว่าอนาคตความสัมพันธ์นี้มันจะรูปแบบไหนนะหรือว่าตัวตนของคุณจริงๆเป็นยังไงคุณรักเขาไหมอะไรนู่นนี่นั่นมันมีความสงสัยก็แสดงว่าเขาให้ความสำคัญนะคะทีนี้มาดูกันเนาะว่าแล้ว <coughs> ปักแรกนี้นะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ย มาดูกันไพ่ไม้เท้าค่อนข้างเยอะเนาะ สี่ไม้เท้านะคะสี่ดาบ The World นะคะ Six of Cups แล้วก็8ไม้เท้าโอเคไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้1นะคะ มีการฮีลใจกันและกันนะต่อให้ความสัมพันธ์มันจะ เดิมๆดูไม่หวือหวาไม่หรูหราแต่ มันเป็นความสงบที่สมบูรณ์ที่มั่นคงที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ เป็นการให้ความรักและเป็นความรู้สึกที่จริงใจเพราะว่าไพ่หกถ้วยขึ้นมานะคะแล้วก็ ใครก็ตามที่กลับมาหาชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุไฟกลับไปหาคนเก่าในช่วงนี้เนี่ยก็จะได้คุยกันถึง ปัญหาเดิมๆที่เป็นแกประหว่างความสัมพันธ์ที่มันจบไป หรือมันมีปัญหาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้คุยกันว่าโอเคตอนนั้นน่ะเราคบกันเราคุยกันเราไม่เข้าใจกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นการปรับความเข้าใจอะค่ะแต่ว่าเป็นการพูดถึงอดีตนะ พูดถึงอดีตที่มันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็มันไม่ได้มันถามว่ามันไม่พัฒนาหรอมันก็พัฒนานั่นแหละคือการปรับความเข้าใจนี่แหละคือการพัฒนาแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะทีนี้ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า มัน มันยังมีอะไรที่เดิมๆอยู่เพราะว่าไพ่สี่ดาบเนาะไพ่สี่ดาบขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า ปัญหาเดิมมันก็ยังมีแหละคือเราปรับความเข้าใจกันได้เราเข้าใจกันแต่การที่เราจะเปลี่ยนนิสัยของกันและกันหรือเปลี่ยนนิสัยตัวเองมันเป็นเรื่องที่ยากนึกออกไหมมันต้องใช้เวลานี่แหละคือสิ่งที่แม่หมออยากจะสื่อว่าโอเคเราคุยกันเพื่อที่จะเข้าใจว่าอ๋อที่คุณทำแบบนี้เพราะว่าคุณคิดแบบนี้เป็นแบบนี้ ถ้ารู้แล้วคุณก็อยากจะเปลี่ยนนะแต่ว่าโอเคขอเวลาหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะมาขอคำแนะนำนะคะแต่ก็ไม่แย่นะเอาดีๆ ก็ถือว่าเป็นราศีธาตุที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ9เหรียญเนาะโอ้ไพ่เลข4ขึ้นมาเยอะนะคะคุณ เลข4ก็คือการหยุดนิ่งการพักผ่อนเนาะไพ่ขึ้นมาในลักษณะที่อยากจะแนะนำว่าโอเคถ้ามันเหนื่อยล้าจากอดีตจากการที่ต้องฝืนจากการที่จะต้องแบบเหนื่อยที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองหรือแบบ up status ให้มันดีขึ้นหรือ up level ตัวเองให้มันดีขึ้นเนี่ยถ้ามันเหนื่อยเนี่ยคุณก็ควรที่จะหยุดพัก ได้นะคะคุณหยุดพักไปก่อนเลยนะเพราะว่ามันเป็นการ save พลังงาน ว่าเอ้ยโอเคฉันเปลี่ยนได้เท่านี้จริงๆต่อให้คุณจะตั้งเป้าไว้ที่ 100% แต่ตอนนี้ได้แค่20นะ โอเคมันก็ดีแล้วมันคือการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เมื่อเราเริ่มมาได้สักพักนึงแล้วเรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็แค่แบบโอเคพักก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยตั้งใจใหม่มันได้อยู่แล้วนะคะมันไม่ผิดอะไรเลยเนาะเพราะว่าในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นสิ่งที่ยากที่สุดการเอาชนะตัวเองคือยากที่สุดละคุณ จะชนะใครใดๆในโลกแต่ว่าถ้าคุณแพ้ใจตัวเองหรือแพ้พฤติกรรมของตัวเองแพ้สิ่งเดิมๆที่มันไม่ดีอันนี้ก็คือคุณไม่ชนะอะไรเลยนะแค่นั้นเองโอเคนะชาวธาตุไฟนะคะประมาณนี้ถือว่าenergy อยู่ในเกณฑ์ ดี 60% นะคะ60 up แล้วกันนะคะก็อยู่ที่การตีความอยู่ที่การ ปรับใช้นะคะมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ เหมือนกันทุกคู่ของชาวธาตุไฟก็ได้อาจจะมีแค่บางเรื่องนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ